ครับ เอฟ ซี ที่รักทั่วประเทศ สวัสดีครับพ่อแม่พี่น้องป้องปายทุกๆคน และสบายดีครับพ่อแม่พี่น้องทางสปป.ลาว เอามาพบมาพ้อกันนะครับกับผมกรกาฬสินธุ์มาเจอกันวันนี้ เป็นครั้งแรกนะครับหลังหวยรัฐบาลออกมาเจอกันวันศุกร์ที่หก ธันวาคมนะครับที่เพจออกกรพลังเลขนำโชคนะครับ นะ มาพบมาเจอกัน วันจันทร์วันพุธวันศุกร์ตอนนี้ไม่ไม่สะดวกเท่าไหร่นะพี่น้อง อ่าก็มันนานแล้วก็เลยมีโอกาสมาถามไถ่กันนะครับมาแบ่งปันแนวทาง สำหรับ เอฟ ซี ที่ ใครเข้ามานะครับรบกวนแจ้ง ผลการรับชมรับฟังให้ทราบหน่อยภาพชัดเสียงชัดนะครับช่วยพิมพ์หนึ่ง เสียงไม่มีนะครับภาพเบลอเบอร์ก็พิมพ์ศูนย์นะครับเราจะได้หา สาเหตุนะครับ ว่ามันเป็น เพราะปลายทางหรือต้นทางนะครับเพราะต้นทาง หรือปลายทางนะครับเพื่อการสื่อสาร จะได้เข้าใจตรงกันนะครับระหว่างผู้สื่อและ ผู้รับนะครับ ทักทายกันนิดนึงพี่น้องนะครับคุณวาสนาอยู่แถวไหนคุณธรานี คุณแก้วนะครับคุณจูนนะครับคุณแมนจากขอนแก่น นะครับคุณสมศักดิ์รอ อาจารย์อยู่ครับอ่า และคุณอุไรวัฒน์ อุไรวัฒน์อุไรวันนะคุณนะคุณนารีจากสมุทรปราการเสียงดังฟังชัด นะ อ๋อ มาอ่าสวัสดีเด้อ อ่านภพ จากน้องว่าสนมนะครับเสียงชัดฟังชัดมาเนาะ อ่ะ นะครับก่อนอื่นดีใจนะครับกับผู้ที่โชคดีในหวยรัฐบาล ใครเห็นคลิป ที่อาจารย์ไปขอ กับหลวงปู่สวงที่วัด ไพพัฒนามั่งนะใครใครเห็นนะครับใครเห็นมั่งอ่ะ หรือ หวยออกแล้วเพิ่งเห็นนะครับนะ ที่ลงให้เป็นเลขธูปไปจุดไปขอนะครับ ที่นะเดี๋ยวย้อนดูที่หนึ่งนะครับที่ลงให้ น่าจะเป็นเลขนะ อยู่ประมาณสามหางได้นะครับก็ร่ำรวยก็เจ็ดหนึ่งและหกหนึ่งและหกเจ็ดแค่นั้นนะครับ นะมันก็มาเต็มๆนะ และที่สำคัญนะครับ อาจารย์ได้หกหนึ่งนะครับและก็ เลขหน้านะครับซึ่งเป็น หกสองหกนะครับไปห้าใบ และยังไม่พอพี่น้อง <laughs> ถูกรางวัลที่ห้าอันนี้คือรางวัลที่ห้า ผลการตรวจเนาะเนี่ย ศูนย์ เจ็ด สอง เก้า เก้า สอง นะครับก็คือรางวัล ศูนย์ เจ็ด สอง เก้า เก้า สอง ก็คือตัวนี้ นะครับแบบ เสด็จเปิดเปิงนะครับทั้งหน้าทั้ง รางวัลที่ห้ารางวัลเล็กรางวัลใหญ่ นะครับนะพรุ่งนี้นะครับจะ ใครอยากไปพบไปเจอนะจะไปขอไปแก้บน ไปพบกับอาจารย์ได้นะครับที่วัดไพรพัฒนานะครับอำเภอภูสิงห์จังหวัดศรีสะเกษนะครับ พรุ่งนี้นะ ขอบคุณครับได้ได้ครับหกหนึ่งเอาคุณแมน นะครับ จัดหนักคือเจ็ดหนึ่งเนาะ <laughs> นะจังใดมันก็ถูกพี่น้องมันมีแค่หกหนึ่ง เจ็ดหนึ่งและหกเจ็ด นะแต่ส่วนใบฟ้าก็ขออภัยนะครับหลุดงวดนี้ นะครับเดี๋ยวพรุ่งนี้จะไป ดูนะครับเดี๋ยววันนี้จะให้ดูตัวเด่นว่า ภายในตัวเด่นเนี่ยมันมัน จะเข้าตัวไหนเมื่อที่แล้วมันเป็นเด่นอาจารย์ให้เด่นกับเก้าเออเจ็ดกับเก้าก็เห็นมันเป็นเจ็ดหนึ่งก็นึกว่ามัน มันจะเดินของเราเนาะนะก็ มันได้เจ็ดหกเจ็ดหนึ่ง ก็หนักเจ็ดหนึ่งลอตเตอรี่เก็บมาตะ จากศรีสะเกษ <laughs> จนมาหอดหน้าบ้านพี่น้อง นะ อ่ะก็ถือว่า โชคดีนะครับอ่ะ โชคดีกันนะครับก็คืออาจารย์คือโชคดีแท้ <laughs> ก็คือทำบุญใหญ่นะทุกคนตั้งแต่ ต้นปีนะก็คือทำบุญใหญ่ทุกที นะอาจารย์ก็เคยกล่าว เคยบอกทุกครั้งนะครับตอนไลฟ์สดว่าถ้าอาจารย์ไปวัดไผ่พัฒนา ทุกครั้งจะได้หยิบจับเงินแสนซึ่งครั้ง มิกี้ล่าสุดเป็นครั้งที่สี่ ไปสามครั้งเนี่ยก็เก็บมาเรียบ ก็อยากให้พี่ให้น้องว่าเออครั้งนี้เป็นสิให้อีกบ่ลองตาม มันก็มีตามนั้นแหละ <laughs> เพราะฉะนั้นก็คือความ ศรัทธานะครับถึงจะพารวย นะใครเชื่อก็ตามนะใครไม่เชื่อก็ได้ตรับตาพิบๆ <laughs> อ่ะอันนี้นะครับแล้วแต่โชคลาภของแต่ละบุคคลเนาะ นะครับ โชคลาภของแต่ละคนนะครับเดี๋ยว ก่อนที่จะไปให้แนวทางวันนี้นะครับก็ บอกกล่าวบุญนะครับบุญใหญ่นะครับใน วันปีใหม่นะครับที่บ้านของอาจารย์เองนะครับที่ วัดแจ้งหนองว่านะครับบ้านหนองว่าตำบลแคนอำเภอสนมจังหวัดสุรินทร์นะครับนะเป็นผ้าป่าสามัคคีที่จะ หาเงินนะครับเพื่อสมทบ สร้างศาลาการประเรียน นะครับซึ่งอาจารย์ก็ ทำเป็นต้นของตัวเองต่างหากนะครับพี่น้องนะไปสมทบเพิ่นในเบื้องต้นก็ได้ มอบนะครับเสาเอกเป็นเงิน หกหมื่น ไปแล้วแล้วก็ในส่วนของ กฐินเมื่อกี้ก็ ไป ส่วนตัวไปก็ หนึ่งหมื่น ก็ไป หกเจ็ดหมื่น แล้วนะครับอ่ะอันนี้นะครับใคร อยากร่วมทำบุญกับอาจารย์หรืออยากมาเข้าดาวนะครับในวันที่สามสิบเอ็ด นะ กับอาจารย์ก็สามารถมาได้อะวิธีทำง่ายๆบางคนก็ไม่อยาก จะทำอันนี้ก็เป็นการ สั่งซื้อผลิตภัณฑ์ของอาจารย์นี่แหละจะจะเอามาตุบเผ็ดบุญ <laughs> เนี่ยทำบุญใหญ่ได้ใหญ่นะครับคือผลิตภัณฑ์ที่จะมอบให้ในวันนี้นะครับให้พี่ให้น้องเอาไปใส่ อ่ะก็หลายๆคนก็ก็ถือว่าอืม โชค นะครับก็ โชคโชคนะมีโชคกับอาจารย์นะก็อาจารย์ก็บอกว่าไปตั้งแต่อยู่กรุงเทพไป เราอยู่กรุงเทพไม่มีโอกาสมานะครับถ้าเดินทางมา สุรินทร์นะครับศรีสะเกษถึงมีโอกาสได้ไปสักการะไปสามครั้งก็หยิบจับเงินหลักเก็บ อันนี้ครั้งนี้เป็นครั้งที่สี่ก็ยังว่าเนาะพี่น้องต่อพรุ่งนี้ก็เป็นครั้งที่ห้าเด้อเดี๋ยวคอยติดตามหน้าเพจนะครับว่า เป็นตัวไหนอย่างไรอ่ะเดี๋ยววันนี้จะให้ดูเลข วิ่งเงินล้านเนาะเลขวิ่งเงินล้านนะ หมดเมื่อกี้หลุดนะครับเลขวิ่งเงินล้านอ่ะ เอามาเข้าแนวทางของเรานะรัฐบาลนะครับมา อ่ะ ดูนะครับพรุ่งนี้นะอาจารย์จะไปทำการแก้บนที่วัดหลวงปู่สวงว่าในเลขเด่นที่อาจารย์จะให้อยู่นี้มันจะมีไหม นะครับถ้าไม่มีก็ถ้ามีก็จะได้ วัดนะเหมือนงวดเมื่อกี้นะครับอ่ะใครจะเอาตัวเด่นนะครับเลข วิ่งเงินล้านนะครับ น่าจะเป็นงวดสุดท้ายของปีนะครับสถิติทั้งปีหกเจ็ดก็ถือว่า หลุด น้อยนะครับอยู่ประมาณ ไม่ถึงห้างวดนะครับในบรรดา เดือนหนึ่งมันมีสองงวดเนาะรัฐบาลสิบสอง สองเป็นยี่สิบสี่ ยี่สิบกว่างวดเนี่ยนะครับก็ถือว่า ไม่ถึงห้างวด นะครับ ต่อไปใครเอาหวยตัวเด่นรัฐบาลอภิมมาพี่น้องอ่ะตัวนี้เด้อพี่น้องนะ ให้ไปก่อนแต่หลายๆคนน่าจะเห็นแล้วเพราะจะลงในกลุ่มเฟซ นะถ้า อันนี้คือแนวทาง รัฐบาลนะครับประจำวันที่สิบหกธันวาคม หกเจ็ดนะครับมี เก้าและมีแปดลองดูว่าตัวไหนมันจะ เข้าวิน แต่ลอตเตอรี่ซื้อแล้วล่ะพี่น้องเพราะคำนวณไว้ก่อนแต่ยังไม่ลง ลอตเตอรี่นะ เขาขายวันที่ห้าเมื่อวานนะเขามาส่งถึงบ้านก็จัดไปแล้วล่ะ เดี๋ยวก็รอว่ามันจะไปชนในส่วนที่เราจะไปแก้บนใน วัดหลวงปู่สวงพรุ่งนี้ไหมก็เลยโยโย่ยังไม่ได้ลงชุดเต็ม ประมาณนี้นะครับมีเก้ามีแปด ขอรัฐบาลเน้นๆแบบนี้บายค่ะ <laughs> อ่ะเดี๋ยวเน้นๆมืออื่นก็สิพออยู่ดอกหางเดียวในเลขธูปเนาะหลังจากงวดเมื่อกี้ถือว่า ในความรู้สึกไหมพี่น้อง คิดว่าจะถูกรางวัลใหญ่ คิดว่าพ่ออาจารย์บอกอาจารย์ไปสองที่เนาะ ไปขอที่ที่วัดไผ่พัฒนาแล้วก็ไปจุดธูปมันได้หกเจ็ดหนึ่งก็ซื้อหกหนึ่งและเจ็ดหนึ่ง และอาจารย์ก็ไปบอกว่า ไปที่ละสังขารนะครับที่บ้านลุนอำเภอบัวเชษจังหวัดสุรินทร์นะคะกับ นะมันจะเป็นทาง สวนยางทางป่ามั่นเพิ่นเป็นหลุมเป็นบ่อเป็นไส้ ยังยังไม่ได้สร้างถนนเข้านะไหมอาจารย์ว่าถ้าถูกรางวัลที่หนึ่ง จะมาทำถนนเข้าอาจารย์ย่านถูกรางวัลที่หนึ่งเพิ่นเลยให้รางวัลที่ห้าพี่น้อง <laughs> คิดว่าถูกรางวัลใหญ่นะผมได้สามตัวหน้าแล้วก็ล่างหกหนึ่ง แล้วก็รางวัลที่ห้าไปสองใบส่วนสามตัวหน้าไปห้าใบไหม นะครับแล้วพรุ่งนี้เขาจะไปแก้บนท่านเดี๋ยวจะเอารางวัลที่หนึ่งก็อาจารย์คิดว่าเฮาคืออยู่ไกลแท้สิไปจ้างรถจ้างสร้างจ้างนั่นนู่นนี่ไม่เห็ดเอาละ ชุดห้าใบมันก็สามสิบล้านก็สิจ้างทีมงาน ละสองสามหมื่นไปเบิ่งงานให้สิเด้ก็เลยอ้าวตั้งไม้งวดนี้จะไปเอารางวัลที่หนึ่งนะครับเอาประมาณนี้นะครับใครอยากไปพบไปเจอกันพรุ่งนี้นะครับที่วัด ไพรพัฒนาเด้อพี่น้องนะอำเภอ ภูสิงห์จังหวัดศรีสะเกษนะครับนะเจอกันนะครับอาจารย์ซื้อลอตเตอรี่ จะได้หาซื้อก็ได้ตัวเด่นนี้แหละนะในเบื้องต้นในตัวเด่น นะครับในตัวเด่นเดี๋ยวถ้าถ้ารู้หลักหน่วยก็รู้เลย <laughs> หลักหน่วยยังไม่บอกนะครับอ่าหลักหน่วยยังไม่บอก นะ ประมาณนี้ก่อนนะครับเพราะนั้นอยากเห็นเร็วอาจจะลง ให้ เดี๋ยวมาจากวัดก่อนถ้าลงไม่อะไรมันมีลงได้เป็นบางกลุ่มบางห้องคือสองห้องคือห้องออกรพลังเลขนำโชคที่สั่งซื้อกระเป๋าและสั่งซื้อผลิตภัณฑ์สองห้องนี้ลงได้ ราคามันบ่ได้อ่านก่อนดอกสุเทียก็เลยเอาให้ตัวเองหาซื้อลอตเตอรี่ให้ได้เล่นซะก่อน นะ นะครับขอรับเต็มน้ำอ่ะไปขอน้ำกันพี่น้องในพรุ่งนี้ที่วัดหลวงปู่สวงเด้อนะไปทำบุญมีตั้งจิตอธิษฐานนะครับด้วยกันนะ หยอดกระปุกบุญเยอะๆนะครับสร้างกุศลผลบุญเดี๋ยวโชคก็มีมานะครับเพราะเป็นเงินเทวดาเราต้องสื่อสื่อให้มันได้สื่อกับ เจ้ากรรมนายเวรหรือผู้ที่เฝ้าทรัพย์สมบัติของเรา ไว้ให้เขาส่งให้เรามาใช้ในภพนี้แหละบางทีเขาอาจจะรอเราอยู่โอ้ยเจ้าของทำไมไม่ติดต่อมาเอาสักทีเฝ้าแต่ทรัพย์สมบัติให้จะไปผุดไปเกิดก็ไม่ได้ไปสักทีนั่นแหละอันนี้แหละอันนี้แหละ <laughs> เป็นสิ่งที่สำคัญนะครับอ่า เป็นสิ่งที่สำคัญนะครับหยอดกระปุกบุญไปเรื่อยๆจนมันมันล้นแล้วมันก็จะได้เองนะ นะประมาณนี้นะครับทุกคนเดี๋ยวเจอกันเด้อพี่น้องนะใน มืออื่นนะวันเสาร์นะใครอยากไปพบไปเจอกันกับอาจารย์ก็นั่นแหละ นะ ประมาณเที่ยงเที่ยงนะถ้าไปสายก็คือไม่เกินเที่ยงนะ เร็วสุดก็ประมาณ สิบโมงครึ่งถึงสิบเอ็ดโมงนะครับประมาณนี้นะครับทุกคนโชคดีร่ำร่ำรวยรวยเฮงเฮงปังปังกันทุกคนโชคดีสวัสดีครับ